นี่คือสิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟนะครับนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งไปอันนี้คือกระเพาะปลาผัดแห้งนี่คือจ้อทอดมันกุ้งใช่ป่ะน้ำจิ้มกุ้งก็คือกุ้งตรงนี้ใช่ป่ะอันนี้คือซี่โครงหมูตุ๋นน้ำแดงนี่นะครับอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าแล้วก็มีนี้ด้วยอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอด สวัสดีครับคุณอยู่กับ Channel ลายแทงนะครับช่องของคนชอบกินกับผมโอนะครับวันนี้เรามาทำงานกันที่หาดใหญ่วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยจริงๆมากันเต็มโต๊ะเลยมีที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพี่โบแล้วก็ นี่เรามีพี่เบนพี่ท็อฟฟี่ก็มีพี่ทิพย์ด้วยวันนี้เรามาทำงานที่หาดใหญ่เราก็เลยมาแวะกินข้าวก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำงานเนี่ยวันนี้เป็นร้านที่เป็นคลิปจ่ายเงินกินเองนะครับเป็นคลิปรีวิวแบบ real ๆเหมือนเดิมเราอยู่ที่ร้านจิบชาในสวนนะครับจะเป็นร้านแบบสไตล์บ้านๆนะครับร้านนี้จะเป็นจุดเด่นเขาเนี่ยจะมีติ่มซำหลากหลายมากบรรยากาศร้านก็อย่างที่ทุกคนเห็นตอนเข้ามานะฮะ ว้าว บรรยากาศก็จะเป็นร้านแบบเมื่อกี้นะครับเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยใบเมนูเดี๋ยวให้ดูใบเมนูนะฮะใบเมนูเนี่ยเขาจะมีเมนูอาหารเช้าพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นกระเพาะปลาเป็นอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีเป็นเมนูเครื่องดื่มส่วนติ่มซำเวลาจะสั่งเนี่ยให้ดูเบอร์โต๊ะนะครับแล้วก็ไปสั่งด้านหน้าเขาก็จะนึ่งมาให้ระยะเวลาเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเร็วมากนี่คือสิ่งที่เขาเอามาเสิร์ฟนะครับนี่คือทั้งหมดที่เราสั่งไปที่นี่จะไม่ได้มีจิงโชว์นะครับในนั้นจะเป็นน้ำส้มสีแดงๆแล้วก็จะมีอันนี้นะฮะอุ้ยช้อนส้อมน่ารักมากนี่จะเป็นแบบน่ารักแบบแบบนี้นะครับชิมน้ำจิ้มเขาหน่อยดีกว่าใสๆแบบเนี้ย ซอสมะเขือเทศแบบหวานหวานหวานเลยนะฮะเฮ้ยซอสพริกไม่ได้พูดผิดไม่ใช่ซอสมะเขือเทศเป็นซอสพริกแต่แบบหวานอะมีกลิ่นพริกเผ็ดนิดเดียวอันนี้คือกระเพาะปลาผัดแห้งอร่อยฮะ อืมรสชาติเค็มๆอ่อนๆหวานๆนิดนึงกระเพาะปลาหนึบหนึบมากมีกลิ่นหอมอะความเป็นกระเพาะปลาชัดมากนี่นะฮะก็จะเป็นแบบเนี้ย นี่คือจอปูปะเขาเขียนว่าหอยปอหอยจอธรรมดาก็ที่หนึ่งก็มาแบบเยอะนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าราคาไงเท่าไหร่นะครับชิ้นก็ค่อนข้างใหญ่ไม่ได้อมน้ำมันมากเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อน หอมอะทำดีตรงฟองเต้าหู้กรอบใช้ได้เลยอะข้างในมีรสหวานๆเค็มๆแต่เป็นหอยจอที่หอมกินเปล่าๆอร่อยเลย นี่ซาลาเปาหมูแดงใช้ช้อนส้อมกินซาลาเปา เห็นในกล้องไหม
หวานนิดๆมีความจืดของแป้งก็โอเคอะ
ทอดมันกุ้งใช่ป่ะมากับน้ำจิ้มบ๊วย ผมจะราดน้ำจิ้มครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวลองชิมกับน้ำจิ้มบ๊วยเออแต่อันนี้ค่อนข้างอมน้ำมันเนาะดูจากด้านนอกทอดเสร็จสดๆใหม่ๆเลยนี่คือทอดมันกุ้งนะครับโอ้ยเนื้อเห็นเป็นชิ้นๆเลยอะ ร้อนๆมีความเค็มๆเนื้อกุ้งคล้ายๆกุ้งเบอร์เกอร์หรือกุ้งโดนัทของ เค เอฟ ซี ประมาณนั้นนะแต่แบบใหญ่มากชิมแบบน้ำจิ้มบ๊วย หอมกุ้งเคี้ยวเจอกุ้งแต่ไม่ได้เป็นเนื้อกุ้งเต็มๆใหญ่ๆแต่มีรู้สึกนะครับน้ำจิ้มกุ้งก็คือกุ้งตรงนี้ใช่ไหมจิวรีวิวข้างบนแต่จริงๆที่นี่ไม่มีจิ้งโฉงเป็นร้านติ่มซำที่จิ้มซอสพริกเอา แป้งข้างนอกค่อนข้างหนาไส้รู้สึกว่าตรงตัวขนมจีบอะรู้สึกว่าเนื้อแน่นเด้งๆคล้ายๆเรากินลูกชิ้นที่เนื้อนุ่มๆมีความเค็มอ่อนๆไม่ได้เค็มมากกำลังดีเจ้าถิ่นเขาบอกว่าคนใต้เขาจะกินแบบนี้พอความเค็มอ่อนๆมันตัดกับความหวานก็ใช้ได้รสชาติใช้ได้หมูเนาะหมูจะมาสี่อันแบบนี้นะครับหมูจะเป็นลูกเล็กกว่า จริงๆ base ไส้เหมือนจะเหมือนกันเลยนะแค่ไม่มีกุ้งด้านบนแต่รสชาติคล้ายๆกันไม่ได้ต่างกันเยอะมีนี้ด้วยอ่ะเป็นเหมือนคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นปูอัดแล้วก็พันกับแครอทเยอะๆเหมือนแป้งแป้งพวกแป้งก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแบบนั้น อืมไม่ใช่แป้งมันคือผักผักกาดขาวอ๋อแล้วก็อีกฝั่งเป็นเห็ดเข็มทองมันถึงได้มีความกรุบๆสวบๆปูอัดไม่รู้สึกตัวแครอทนี่ค่อนข้างชัดเป็นซอสพริกที่ออกหวานชัดเจนน้ำค่อนข้างมาเสิร์ฟช้าหน่อยอันนี้คืออะไรอะไข่แดงเค็มใช่ปะแต่ base ของไส้ติ่มซำมันก็น่าจะเป็นหมูสับเนาะใช่ไหมที่ผสมกุ้งเข้าไปอันนี้นะครับมาจิ้ม ติ่มซำที่นี่ดีอย่างหนึ่งคือมันไม่เค็มมาก base มันเป็นรสเค็มก็จริงแต่ไม่ได้เค็มจัดแต่ว่าตัวตัวไส้อะติ่มซำอะมันจะคล้ายๆกันเกือบหมดเลยแต่ว่าอันเมื่อกี้ที่รู้สึกได้คือมันค่อนข้างเด้งดึงๆเค็มอ่อนๆแล้วตัดกับความหยาบๆของไข่เค็มแดงไข่แดงเค็มก็ทำให้มันได้ texture ที่หลากหลายอันนี้คือซี่โครงหมูตุ๋นน้ำแดงปะน่าจะตามนั้นนะน่าจะตามรูปอะ อืมอืมอืมหวานหอมเขาตุ๋นน้ำแดงได้เข้าเนื้อมากแล้วนุ่มนี่คือบากุเตนะครับภาพทั้งหมดที่เราถ่ายให้เนี่ยไม่ใช่ต้นฉบับที่มานะคือมันถูกกินไปแล้วบ้างเขาจะเป็นอะไรอะเครื่องในพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหมเลือดเออนี่ฟองเต้าหู้กินกันนี้ เป็นความรู้สึกคล้ายๆเรากินแกงจืดที่มีกลิ่นหอมเครื่องเทศแบบหอมยาจีนขึ้นมาชัดมากๆส่วนซี่โครงหมูที่อยู่ในนั้นนะหรืออยู่ในไหนก็ตามเขาตุ๋นมาได้นุ่มนุ่มเลยอ่ะคือที่นี่เขาถาดเท่าไหร่อ่ะถามเขาปะปรากฏถาดละร้อยจบเลยนี่นะฮะอันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้าแล้วก็เป็นมันมีสีคล้ายๆกุ้งด้วยเนาะดูดิเออผสมผสมกันแหละ อืม อันเนี้ยไส้อ่ะมีความกุ้งที่ชัดเจนกว่าอันอื่นที่ผ่านมาอันนี้น่าจะเป็นระบุที่ว่าเป็นกุ้งอันที่เป็นหมูน่าจะแบบไม่มีกุ้งผสมแล้วก็มันมีความดึงของไข่เยี่ยวม้าเพิ่มเข้ามานี่อันนี้เป็นอะไรไม่รู้เนาะแล้วก็ข้างล่างมันมีหยกเหมือนกินบะหมี่ชามย่อมๆได้เลยใส่เสริมมาอย่างนี้คงต้องกินคู่กันมั้งไม่น่ากินคู่กันได้เพราะมันจิ้มไม่ได้งั้นก็กินแยกกันละกันคู่กันได้แค่นี้แหละดีมากตกที่พื้น เมื่อกี้ดึงอ่ะมีมีความดึงๆสูงมากแล้วก็มีหยกเมื่อกี้มีกลิ่นหอมมีหยกตามมาหน่อยๆด้วย ถ้ากินเปล่าๆมีหยกจืด แต่ถ้ากินกับไอ้ลูกเมื่อกี้เราค่อยจิ้มด้วยเนี่ยกำลังดีอันนี้จริงๆมันยาวมาถึงตรงนี้นะเมื่อกี้แบ่งกันสองคนกันอันนี้ขออนุญาตมันเป็นปลาพาดมาบนนี่เป็นหมูกุ้งสองก้อนเลยอะดูดิขออย่างนี้เลยนะ อันนี้กลิ่นของปลาขึ้นมาชัดแต่เวลากินติ่มซำตัวไส้มันคล้ายๆกันหมดเลยเนาะต่างกันที่หน้าต่างกันที่ซอสต่างกันที่การปรุงนิดนึงเออใช่ต่างกันที่ท็อปปิ้งอันนี้จะเป็นด้านบนจะเป็นกุ้งมีเห็ดหอมข้างล่างมีขิงด้วยคือเวลามาเสิร์ฟควรรีบกินเลยไม่งั้นมันจะติดถาดนิดนึงแบบนี้นะครับ ตัวไส้ดึงๆเหมือนเดิมอ่ะกุ้งเนื้อแน่นแต่ว่า overcook ไปหน่อยสุกนานไปมันทำให้เนื้อกุ้งแข็งนิดนึงแล้วก็มีกลิ่นของขิงขึ้นมาตัดมีซาลาเปาอยู่อีกลูกนึงเดี๋ยวลองนะครับ <laughs> มาหลายสีจัง เป็นหมูแดงอีกนะฮะ อืมจะถามพี่โบอยู่พอดีว่าตอนแรกแป้งแข็งไหม
ไม่ไม่แข็งตอนแรก
แต่พอมันนานใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่เนื้อแบบยุ่ยๆเหมือนกิน ไม่ได้เนื้อไม่ได้ละเอียดเนียนไปเลยอะเนาะไม่ได้เหมือนแบบของเซเว่นแต่เป็นแบบเหมือน handmade homemade ไส้เขามีเป็นหวานๆแล้วก็มีอะไรแบบเยอะแยะเลยอันนี้เป็นแป้งหลายสีมากอะหวานเน้นหวานครบทุกเมนูแล้วแหละสรุปนะร้านเนี้ยก็เป็นร้านหนึ่งที่แบบน่ามานั่งน่ามาลองเพราะว่าเมนูอาหารก็ค่อนข้างหลากหลายแล้วความความที่โอเคอย่างหนึ่งเลยคือติ่มซำปกติร้านแบบเนี้ยบางที่อะรสชาติของตัวติ่มซำจะเค็มแต่ว่าอันเนี้ยรสชาติจะไม่ได้เค็มเกินไปจะกำลังดีแต่ว่าส่วนตัวเราเป็นคนที่เวลากินติ่มซำอะจะชอบจิ้มกับจิ้งโฉ่งนะครับที่เป็นซอสเปรี้ยวแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มีนะครับแต่ว่าที่นี่เจ้าถิ่นบอกว่าเขากินกันแบบนี้ด้วยความเค็มอ่อนๆมันก็ตัดกับความหวานแล้วก็ความเผ็ดปลายลิ้นของซอสพริกสำหรับเรื่องราคานะครับร้านเนี้ยเมื่อกี้เรากินไปทั้งหมดแปดร้อยกว่าบาทนะครับหารเฉลี่ยต่อคนวันนี้เรามาห้าคนก็เฉลี่ยคนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดังนั้นถือว่าราคาเนี่ยก็กลางๆไม่ได้ถูกนะครับแล้วก็ไม่ได้แพงแต่ว่าเป็นร้านหนึ่งที่ก็น่ามาลองดูแล้วกันแต่วันนี้ก็เท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปสั้นๆวันอังคารเนี่ยจะได้มาเจอกันนะครับก็เอาไว้เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอนห้าโมงครึ่งละกันแล้วก็ถ้ามีคลิปสั้นๆเดี๋ยวเจอกันวันอังคารบ๊ายบายสวัสดีครับ ทักทายหน่อย
เอา
เจโบบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ